ทุกคนครับนี่คือ MG IM5 นะครับ รถไฟฟ้าซีดานตัวใหม่ เปิดตัวที่แรกที่งาน Motor Expo ไม่น่าเชื่อครับว่าคนให้ความสนใจเยอะมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง นี่คือภายในรถนะครับ จะเห็นได้ว่าห้องโดยสารเนี่ย ถอดแบบมาจาก ไอ เอ็ม ซิก เลย แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือจอใหญ่ครับทุกคนดีใจดู จอใหญ่และกว้างมาก นี่สองจอนี้เลย อันนี้เป็นกระจกกันร้อนนะครับที่เขามีเทคโนโลยีเคลือบในส่วนที่เป็นกันร้อนด้วย อันนี้น่าจะสู้แดดเมืองไทยได้สบายๆเลย ซึ่งต้องบอกกันเลยนะครับว่านี่คือจุดขายสำคัญที่รถไฟฟ้ายุคนี้ต้องปรับตัว เราก็ต้องปรับตัวเช่นกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในรถของ MG IM5 จะสังเกตได้เลยนะครับว่าที่นั่งคือแบบสบายมากเลย สบายยิ่งกว่า ไอ เอ็ม ห้า เอ้ย สบายยิ่งกว่า ไอ เอ็ม ซิก อีกนะครับ คือถ้าในความรู้สึกผมนะ ไอ เอ็ม ซิก ว่านั่งสบายแล้วนะ เจอตัวนี้เข้าไปนั่งสบายกว่า และยิ่งไปกว่านั้นคือเนี่ยดูเบาะข้างหลังนี่จะเห็นได้ว่าข้างหลังก็ที่นั่งกว้างนะครับ กว้างสบายมากเลย ถึงตอนนี้ยังไม่เปิดเผยเรื่องราคานะครับ แต่คาดการณ์ว่าช่วงต้นปีหน้าเนี่ยต้องติดตามกันนะครับว่าราคาค่าตัวของ MG IM5 จะเท่าไหร่แต่บอกเลยครับว่า ความรู้สึกแวบแรกโดยเฉพาะน้องสีฟ้าที่เป็นตัวดีไซน์หน้ารถนะ เต็มสิบให้ล้านคะแนนเลยคือแบบสวยจัดมาก